การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก2 เมื่อคืนวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2025 ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูล U21 ประเดิมฤดูกาลด้วยความพ่ายแพ้ 4-2 ต่อเลสเตอร์ซิตี้ U21 แม้จะได้ประตูปลุกความหวังจาก JaydenDanns และ MichaelLaffey แต่สุดท้ายไม่สามารถต้านทานความเฉียบคมของเจ้าถิ่นได้ รายงานการแข่งขัน เกมนี้จัดขึ้นที่สนามซ้อมของเลสเตอร์ โดยเจ้าบ้านออกสตาร์ทได้อย่างดุดัน และขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 9 จากจังหวะยิงของไมเคิลโกลดิง ก่อนที่แนทโอโปกุจะบวกเพิ่มในนาที 30 ทำให้เลสเตอร์หนีไป 2-0 ครึ่งหลังลิเวอร์พูลพยายามเร่งเกม และตีไข่แตกจาก JaydenDanns ในนาทีที่ 49 ซึ่งเป็นการซัดด้วยเท้าซ้ายสุดเฉียบคม เพื่อลดสกอร์เป็น 2-1 อย่างไรก็ตาม เลสเตอร์ยังไม่หยุด และมาซัดเพิ่มอีก 2 ลูกจากโอโปกุนาที 60 และโกดินนาที 64 ทำให้สกอร์ไหลเป็น 4-1 แม้ช่วงท้ายเกม ไมเคิลลาฟี่จะยิงตีตื้นในนาที 88 แต่ก็ไม่ทันการ จบเกม เลสเตอร์ U21 คว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์ 4-2 ส่งผลให้ลิเวอร์พูล U21 ของกุนซือ RobPage ต้องเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แบบไร้แต้ม ประเด็นร้อน แข้งดาวรุ่งหายไป 3 ราย หนึ่งในสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดหลังจบเกมคือ การที่LewisKoumas KaideGordon และ RhysWilliams ไม่ได้มีชื่อในทีมชุดนี้ ท่ามกลางกระแสข่าวย้ายออก LewisKoumas ตกเป็นเป้าหมายของเซวิล่าทีมดังลาลีกา ขณะเดียวกันยังมีหลายสโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ จับตามองการยืมตัว KaideGordon หลังจากถูกส่งยืมตัวมาแล้ว2ครั้ง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เจ้าตัวกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสวอนซีซิตี้และดาร์บี้เคาน์ตี้ RhysWilliams แนวรับวัยหนุ่มรายนี้ คาดว่าจะถูกขายออกจากทีมภายในซัมเมอร์นี้ ก่อนที่สัญญาจะหมดลงในปีหน้า นอกจากนี้JamesMcConnell อีกหนึ่งกองกลางดาวรุ่งก็ไม่มีชื่อเช่นกัน แต่กรณีนี้มาจากปัญหาอาการบาดเจ็บ และกำลังอยู่ในช่วงเรียกความฟิตเพื่อ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ